มาสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมาสุ่มการ์ดนะสุ่มจี้สิเนาะ สุ่มจี้ของสุสาครนะถามว่าไอเป็นจี้ที่ชิ้นที่สองนะ ที่ป้องกันการขโมยมาเบิลทุกคนมาดูกันว่าจะโหดไหมนะ แล้วก็มาดูความสามารถของจี้กันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ตามนี้เลยทุกคน เราเข้าไปดูกันเลยนะ จี้เครื่องรางใหม่โดนกัปตันซูเปอร์ไดเมนชั่นนะ มาดูเป็น dark เลยดีกว่าเนาะ โอกาส 55% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มโดรนทั่วไปนั่นแหละนะแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 60% เปิดโอลิมปิกนะ มีจัดโอลิมปิกด้วยนะ ปกติมันจะอยู่ในการ์ดนะแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่มันอยู่ในจี้ทุกคน เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส 60% ย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุม อันนี้ก็เป็น Dimension นะ รวมทั้งหมดของจี้ชิ้นนี้ก็มีโดรนสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะแล้วก็มี จัดโอลิมปิกแล้วก็สุดท้ายเป็นย้ายไดเมนมีประมาณนี้3ความสามารถส่วนชิ้นที่2ก็จะเป็น ปืนหมัดสุสาครปืนหมัดสุสาครก็ เมื่อทอยเต๋า ผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% ผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่ม ยกเว้นค่าผ่านทาง ไม่ใช่สิยกเว้นการแสดงผลโอกาส 50 ป้องกันการขโมยมาเบิลนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเกิดคำเตือน victory โอกาส 95 ขังคุกฝ่ายตรงข้าม อันนี้คือ มัน 50% เองเหรอ สำหรับที่เหลือก็เป็นจี้เก่านะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่า ว่าดูในนี้มัน 50 ไหมเดี๋ยวขอดูก่อน จี้เครื่องรางใหม่ 50% ถ้าเกิดมันไม่ผิดไปจากนี้ก็คือ 50% เองนะทุกคน ก็พอๆกับมีดปลาเรียกนะ แต่ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่า ระหว่างไอ้อะไรนะ มีดปลาเรียกกับ ไอ้ชิ้นนี้ต้องบอกว่าชิ้นนี้ดีกว่านะ เพราะว่าชิ้นนี้มันเหมาะกับสุสาครมากกว่า ถ้าพูดถึงความเหมาะ พูดถึงความเหมาะกับสุสาครนะชิ้นนี้จะเหมาะมากกว่านะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตามหากันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไง ผมอยากได้ชิ้นนี้มากกว่านะ ชิ้นไอ้หมัดสาบเนี่ย มาดูกันเลย เรามีอยู่ 20,000 นะ มาดูว่าเราจะปิดไหม ก็ในการตามหาก็ประมาณนี้เลยทุกคน เนี่ยเก็บแบบนี้6ชิ้นนะ แต่ถ้าเกิดเก็บได้9ชิ้นก็สามารถแลกดาร์กไปเลยนะ หรือว่าใครจะเติมเอาก็ได้ มา 20,000 จะได้กี่ชิ้นมาดูกันเลย ชี้เครื่องราง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ไง ในการสุ่มเราสุ่มตรงนี้นะ 1,000 ที่เป็นพันเลขกลมๆ 2,000 3,000 4,000 โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะ กล่องแรก ทำไมนะ เกมมันแปลกๆทุกคนไม่รู้เป็นอะไร ดูสิ เดี๋ยวขอออกเกมแป๊บหนึ่งนะ โอเค กลับมาแล้วเป็นไง โอเค ไม่มีอะไรเลย เราต้องหา A บวกก่อนนะ โอ้ไม่มาสักชิ้นเลยเหรอ อย่าบอกนะ A บวก โอเคมาแล้ว1ชิ้นนะ ขายก่อน มากลับมาเปิดต่อทุกคน ได้แค่ชิ้นเดียวเองนะ โอเคชิ้นที่2ก็คือเราต้องหากี่ชิ้นนะ 1 2 3 4 5 6ตอนนี้คือเราได้ A บวก1ชิ้นนะ ไม่ใช่สิ A บวก2ชิ้นก็คือแลกเป็น S เป็น1ชิ้นนะ โอ้โหได้ยากได้เย็นจริง
ไปเลยนะ นะอันเดียวน้องจากโมนหรอ โมละน้ำโมใหญ่นะพอละ ไปเลยนะเข้าแล้วเนาะ ใครมาโดนน้ำพอจะโม
โอ้โหได้ยากมากทุกคน A บวกยังไม่มาเลย หายากมาก ขนาดมันเป็น dark นะไอ้มาอีกชิ้นละ ขนาดมันเป็น dark อ่ะมัน มีแค่ 50% เองอย่างน้อยก็น่าจะ 60 อย่างเงี้ย3ชิ้นเองเหรอ โอ้ยจะบ้าตาย มายากมากทุกคนสงสัย บุญจะหมดไปแล้วกับสุดสาครนะ อีเวนต์สุดสาครนี่คือ ดวงดีไงแต่ตานี้นี่คือดวงไม่ดีเลย แล้วก็มาไกลแล้วอะ ไปต่อก็ไม่ได้แล้ว ไปต่อได้แต่ว่าถอยหลังไม่ได้แล้วอะ เกินไป โอ้ยเกินไป มาอีกชิ้นทุกคน ตอนนี้คือสรุปได้ S มา2ชิ้นนะ แสดงว่าเราจะต้องหา A บวกอยู่1 2 3 4 12ชิ้นว่างั้นเถอะถ้าเกิดว่าเราจะปิด ธรรมดานะ ตอนนี้เราขาดอยู่10ชิ้น โอ้โห มาอีก1ชิ้น มา สงสัยมันจะเร็วเกินไปนะแป๊บนึงนะ ต่อกันนะทุกคน ไม่มาเลย มาหน่อยเถอะ ไม่มาเลยทุกคน ปิดสักชิ้นหนึ่งจะได้ไหมเนี่ยหรือว่าไม่ได้เลย อย่าหาทำนะ หรือว่าใครอาจจะดวงดีก็ได้เดี๋ยวก่อน ล่าสุดโอเค เธอไปอยู่ไหนมาทำไม ไม่เจอ ต่อทุกคนต่อ เป้าหมายของเราคือ A บวกนะ มายากมาก ไม่เอา A แล้วเอา A บวกมาเถอะ ธง A บวกอะ นี่แหละไม่มันคืออะไรอะ ธงโจรสลัด A บวกคือธงโจรสลัด แล้วมาอีกชิ้นแล้วทุกคน ตอนนี้เราจะได้3ชิ้นครึ่งนะ เพิ่งจะ3ชิ้นครึ่งอ่ะลองคิดดู ตอนนี้ได้4ชิ้นแล้ว ต้องหาอีก4ชิ้นเราถึงจะได้ ธรรมดามาชิ้นหนึ่งนะ ตอนนี้เหลือ3ชิ้น เหลือ2ชิ้นตอนนี้ ถ้าเราจะปิดดาร์กเราก็ต้องหา9ชิ้นนะ ก็คือ S ทั้งหมด9ชิ้น My coffee black in my bed and you to sleep for me. โอ้โห อีกชิ้นหนึ่ง ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน หาธงตามหาธงอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวดูก่อนนะ เหลือกี่ชิ้นเนี่ย แลกไปก่อนเลยนะ คือชิ้นเก่าอย่างละ5ชิ้นนะทุกคน ชิ้นนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่า มันเขาไม่ใช้กันแล้ว ใช้กับพี่ครู เราเปิดไปหมดหรือยังนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด หา A บวกอีก1ชิ้นก็จะได้ธรรมดามาแล้วนะ โอเค ตอนนี้คือเราปิดแบบเวอร์ชันธรรมดานะทุกคน แล้วก็เราจะหาไอจะเรียกว่าอะไร เราต้องหาอีก3ชิ้นเราถึงจะปิดเป็นเวอร์ชัน dark นะ ก็คือเราจะต้องหา A บวกอีก6ชิ้น ก็ถือว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอ้ย กูจะบ้าตาย ชิ้นสุดท้าย 3,000 นี้ทำให้หมดเลยนะทุกคน 3,000 นี้หมดตูดเลย
ตาบอกเบียร์ได้เลยจะเอาน้ำโหละ ตาบอกเบียร์น้ำได้เลยจะเอาน้ำโหละ ไม่ได้น้ำตะเกาเด็กว่าเนี้ย
โอเค ให้อีก5ชิ้นนะทุกคน 1,000 ได้1ชิ้นเหรอ แบบนั้นเราก็ ลำบากเลย โอเค ตอนนี้เหลืออีก4ชิ้นนะ เหลือ3ชิ้นทุกคน อย่าใจร้ายกันเลยนะเกม ทั้ง20,000นะต้องได้สักชิ้นนึงแหละ โอเคเหลือ2ชิ้น ไว้เหลือชิ้นเดียวทุกคน มันต้องปิดแล้วแหละ มา เหลือชิ้นเดียวต้องปิดแล้ว ชิ้นเดียวเท่านั้น โอเค ครบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมมาดู ก่อนอื่นเราก็ต้องแลกชิ้นนี้ก่อน โอเค 1ส่วนชิ้นที่2นี่ถามว่าดีไหม ผมก็อยากลองเอาไปเล่นกับหลายๆการ์ดเหมือนกันนะ แต่ว่า ไม่แล้วเพราะว่าดูจากเพจสิ คือน่าจะไม่แล้วล่ะทุกคน สภาพเพชรมัน เดี๋ยวเปิดเพื่อเป็นของแถมก็แล้วกัน โอเค ตามนี้แหละทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะสำหรับ20,000ผมก็ได้มา1ชิ้นนะทุกคนก็คือเป็น dark 1ชิ้นเลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะใครได้ปิดกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ถ้าใครทำอีเวนต์นี้ขอให้โชคดีกันทุกคนบ๊ายบายไปละ